40น้ำเงินนี่เพชรชมพู่ แฟนคลับ FC ตามเชียร์ทั้งคู่แต่ลงอ่างด้วยครับกับรางวัลพิเศษถึง60,000 บาท
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับมาวันนี้ไม่พลาดครับ คู่มวยหญิงชิง 60,000 ที่เวทีมวยเทศบาลจานแสนชัย 25 เมษายน 2565 ครับ แดงนี่น้องฟีล์มเกียรติทอฝันครับ ส่วนน้ำเงินนี่
ครับจากสุรินทร์ครับคู่นี้แพ้กันที่
ชมพู่เกียรติหมู่ 4 ครับ เป็นคู่มวยหญิงที่แฟนมวยให้ความสนใจครับ
ศรีสะเกษครับ
นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ ขอบคุณ PAKYOK 458 ครับ พักยก แอดนำหน้า @PAKYOK 458 ครับ
จาก
ขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับคลินิกนายแพทย์วีรชน ขอบคุณอาจารย์หมอครับนายแพทย์วีรชนทวีศักดิ์ คลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์ แล้วก็ต้องขอบคุณสจโอเล่ยโสธรเฉลิมพลสิทธิแสง ขอบคุณรัตนบริการครับทีมงานน้องพาวแลมโบ้ นี่ต้องขอบคุณ บริษัททรงฤทธิ์พารานสปอร์ตจำกัดโดยเสี่ยทรงฤทธิ์กิ่งมะนาวค่ายมวยทรงฤทธิ์พารานสปอร์ตวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาขอบคุณสุวัฒน์ปินประชาสุวัฒน์พันยางพร้อมด้วย เชียร์มวยตู้ดูมวยตู้ฝากมวยหูรุ่นเจ็ดสีครับ นี่ยกแรกนะครับ ที่เวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยครับ แม่วันนี้ทางท่านนายกสมนึกสังขาวครับจัดมวยดีมากๆเลยครับ นี่ยกแรกนะครับ แดงนี่ดีกรี เหรียญทอง มวยไทยสมัครเล่นโลกนะครับ จากตุรกี แล้วก็รัสเซียนะครับ2เหรียญทองนะครับส่วนน้ำเงินนี่ชมพู่เกียรติหมู่4 1เหรียญทองจากตุรกีครับมาถูกคู่ถูกเวลาแล้วครับมวยหญิงคู่นี้ครับ
ชมพู่น้ำเงิน ทีมเชียร์นะครับ จากสำโรงทาบครับ
อาจารย์ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์ครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที
แต่จะเป็นแข่งจบยกที่
โอ้หมดยกที่หนึ่งครับ
คู่ต่อไปนะครับเป็น รุ่งฤทธิ์กับพิชิตชัยครับ
ดูครับทางฝั่งมุมน้ำเงินครับ
ชายครับ เราเหลือคู่ แข่งขัน เหลือคู่มวยอยู่อีก5คู่นะครับชม
ชมพู่เกียรติหมู่ 4ครับแม่ทีมงานนี่มากันเยอะ
บนเวทีครับ
ส่วนมุมแดงครับ นี่ทีมงานพี่ใหญ่เสนาให้การสนับสนุนครับ ทางด้านของพ่อเคนครับนี่พ่อของวาดไฟนะครับมาเป็น ทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ครับ
น้ำเงินมีฉีดยา
มีอบตสมัยนาคู
2,000 ครับ ครับ9 ตลับนะครับ9 ตลับขีดเมืองนนท์นะครับเป็นกำลังใจอัดฉีดให้กับทางด้านน้ำเงิน 2,000
ยกที่2 นะครับ
พี่บัวสดครับเชิญครับที่เคารพครับยกที่
แดงนี่จาก อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ ส่วนน้ำเงินนี่ก็จากสำโรงทาบ
ร้อยครับทางด้าน
สุรินทร์ครับ
ต่อไปเป็นยกที่สองครับหน้าที่ของมุมแดงน้องฟิล์มน้ำเงินเพชรชมพู่
ยกที่ 2 ครับ 60,000นะคู่นี้60,000นะ60,000นะ นี่ยกที่2นะครับ น้องฟิล์มนี่ประเภท
ยกสองครับ ผู้ต้องโทษนะครับฉาย
สูงเพรียวครับ ต้องบอกว่าหุ่นนี่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับถือว่าทีมงานพี่ดาบชิด
มีจากน้ำยืนอุบลราชธานี สำโรงทาบสุรินทร์
ทีมงานดนัยพรชัยพี่บัวสดอาจารย์เหน่งครับ
ตลับละ 30,000 ครับไป
แม่ประกบคู่นี้ออกมานี่เสียวเลยครับ
60,000ครับ
15 ปี15 ปีทั้งคู่นะครับ
ขวา สุดละคนละดอกครับ
โอ้ดูครับแฟนมวยนี่ฮือฮาเลยครับแค่ยก2นะ แดงนี่ซ้อมอยู่กับอบต.สมหมายโอ้ยดูครับ แม่ดูครับโชว์สเต็ปแข้งแหละครับลูกทีมครับทางด้านของน้องฟิล์มครับมุมแดง
ขวาที่โดนถีบสกัด มา1-2ครับเพชรชมพู่
ถือว่าการออกอาวุธนี่ รวดเร็วทั้งคู่ครับ
เดินเข้าหาครับแทงด้วยขวาขวามาเหมือนกันครับเพชรชมพู่เป็นอาวุธยาวครับยกที่สอง
โอ้ย
จังหวะที่จะเข้าทำนี่โดนสกัดด้วยแข้งขวาครับ
ขวาครับน้องฟิล์มครับ
ขวาของทางด้านน้องฟิล์ม
นี่ครับแม่มีเบิ้ลมีเบิ้ลมีเบิ้ล
มา 1-2ครับ
แม่คู่นี้นี่ต้องมีคำถามในใจแหละครับจบยังไงครับ เก่งทั้งคู่ครับต้องมีคำถามเลยครับ
เสียเวลา
จบยังไงครับ มาเก่ง
ชมพู่ ท้องไปนะครับเข้ามาดูครับ
โอ้ยโคตรมันโคตรมันโคตรมัน แม่มวยหญิงคู่นี้โคตรมัน นี่ยกที่2นะครับ
ยกที่สอง โอ้ขวาครับ แล้วก็ได้ถีบยันเอาไว้ทางด้านน้องฟิล์ม
บรรยากาศชื่นมื่นแล้วครับ25 เมษายนที่
ชมพู่วิ่งยัดด้วยขวาครับถีบด้วยขวา
สนามกลางใจโอ้โหดูครับจากมุมนี้ครับ ต้องบอกว่าจัดเหลือเกินครับขวาของน้องฟิล์มเลยครับ
กลางเวทีครับผ่านช่วงที่ ขวายังทีมาครับ
พยายามสู้พยายามโต้แข้งครับทาง ชมพู่เลยครับ
จบยกที่สองครับ
ที่สองครับ
คู่ต่อไปจะเตรียมความพร้อมเลยนะครับคู่ ของทางด้านรุ่งฤทธิ์ กับพิชิตชัยครับ เป็นคู่ที่15ครับ16เพชรบ้านไฟกับฟ้าทลายโจรมวยหญิงอีกคู่หนึ่งครับ17คมแม่นปืน กับบอยโง่ครับ18นี่เป็นเพชรน้ำหนึ่ง สุเบกและ คู่เอกคู่ที่19 ของคุณแฟนม็วยที่นิติศาสตร์
ก ฝากด้วยนะครับ TAKYOK 458ครับพักยกที่
กับเพชรเสริงสางโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ไม่มีขั้นต่ำครับบาทเดียวนี่เสียวเลยครับ ใครที่อยากจะลุ้นมวยตู้ลุ้นหวยลุ้น ทุกอย่างเลยครับ จบในที่เดียวครับ ต้อง TAKYOK 458 ครับพักยก
และขอบคุณพระคุณเกียรติจากคุณแฟนมวย
TAKYOK 458 แนะนำหน้านะ SI ครับ แล้วก็ขอบคุณปุ๋ยดี
ที่ให้การสนับสนุนนะครับ
ปุ๋ยคุณภาพจาก บริษัทเอกยงวงครับนั่นก็คือนกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับ
รายการมวยไทยในศึกเทศกาลของดีที่การแสนชัยครับ
ตอนนี้มีเอกรีนครับน้องใหม่มาแรงครับตอนนี้เปิดตัวเรียบร้อยครับปุ๋ยเอกรีนครับของดีจากนกปากห่างแล้วก็ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชนนะครับอาจารย์หมอนายแพทย์วีรชนทวีศักดิ์ขอบคุณคลินิกหมอสุทัศน์การแพทย์นะครับนี่ขอบคุณรัตนบริการโดยเสียนัทน้องพาวแรมโบ้
ยกที่สามครับ
ขอบคุณบริษัททรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตจำกัด
น้องฟิล์ม
ขอบคุณสจโอเล่ญาติโสธรครับแล้วก็ดูมือเชียร์ก็ฝากไม่หูรุ่ง
แดง น้ำเงินนี่เพชรชมพู่ โอ้
สูงครับ ยก ที่สามครับแดงน้องฟิล์มน้ำเงินชมพู่
โอ้แข้งขวามีหมัดครับทางด้านเพชรชมพู่ เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ยกสามนี่ทางชมพู่แก
หมัดขวาครับเพชรชมพู่
ใส่เต็มสูบเลยครับ
จังหวะยกที่สามนี่ทีเชียร์ทีของ FC บอกว่าเริ่มเลย
ยกที่สามนะยกที่สามนะอาจารย์ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์ทำในที่บนเวทีครับ
ทั้งคู่ออกอาวุธเต็มที่แล้วครับ แข้งขวาทีซ้ายปัก โอ้จังหวะหมัดเข้าเลยครับ
ดูครับ จังหวะสองของน้องฟิล์มครับแต่ว่าสวน
หมัดศอกจากเพชรชมพู่
ไม่มีหมัดเสริมครับชมพู่นี่มีหมัดมาเสริมครับ60,000นะ60,000 60,000 60,000 เอา
เร็วครับเร็วยกที่สามแล้ว
นี่ยกที่สามนะครับ เกมเปิดแล้วครับทางด้านของชมพู่นะครับมุมน้ำเงิน แดงนี่น้องฟิล์มครับ
กันนะครับทางด้านน้องฟิล์ม
อุบลชนกับสุรินทร์ครับ
หมัดขวาครับเพชรชมพู่
โอ้ยดักด้วยแข้งขวาครับ ถือว่าเป็นลูกเก่งของน้องฟิล์มแล้วครับ ขวาครับ วางเนียนวางแม่นครับ
คู่นี้รางวัลพิเศษที่แรกหนึ่งครับ
ยกที่สามนะ นี่ครับ โอ้ยขวาครับขวาครับแม่รับเยอะไม่ดีนะชมพู่รับเยอะไม่ดีนะรับเยอะไม่ดีนะ ลงทุนลงทุนครับ ลงทุนครับชมพู่วันนี้เป็นนักลงทุนเลยครับ โอ้ดูครับขวาสูง โอ้ย โอ้ยมีศอกด้วยครับแม่
พยายามที่จะแยกกันเบียด
แต่ว่าต้องยอมรับว่านี่แกแรงจริงครับ ชมพู่นี่แกแรงจริงครับ
เข้าขาลงไปแล้วเพชรชมพู่
สาวไทยแท้ครับโอ้โหแข้งขวาครับน้องฟีล์ม
ที
มีเบิ้ลมีเบิ้ลมีเบิ้ล อาจารย์ชัยวิวัฒน์วาริพัฒน์ครับถือว่าเป็นกรรมการ สุดฮอตอีกคนหนึ่งนะครับหมดยกที่3นะครับ
ต่อไปเป็นการทำหน้าที่ของ
บรรยากาศตรงนี้ครับนี่พี่เสน่ห์ครับ
เพชรชัยนะครับ
พี่เสน่ห์วิเศษชาติ
ยกนี้
ทีมงานเกียรติหมู่4 ครับอาจารย์ศรีเจริญอ่อนอก
เพชรแสงทองกับเพชรชัย
นี่คู่ดีครับ
สิทธิ์เสียสมครับ
ส่วนมุม
นั้นก็จะไปที่
แดงครับนี่น้องฟีล์มครับ
มวยหญิงอีกคู่หนึ่งครับบ้านไฟ
ทีมงานอาจารย์
ลี่ใหญ่เสนากับฟ้าทลายโจร
สมหมายนาคูณครับทีมงาน
ก้องจอพาซา
พี่ป้อมนะครับ สิทธิพงษ์วงศรีพรหมนะครับพ่อของเจ้าคมเพชรนี่ก็มาลุ้นนะครับ นี่ทีมงานจากฝั่งอำเภอน้ำยืนครับ นี่ครับวันนี้ศรีสะเกษครับโปรโมเตอร์ศึกเพชรตัดเพชร ท่านนายก สมบัติวิวาสุขครับ
ต่อไปเป็นยกที่
นี่จากเทศบาลตำบลสำโรงทาบ
4นะครับการทำหน้าที่ของนักมวยทั้งคู่ในยกที่
กำนันบุญเพ็งครับนี่นายกสมนึกพี่สารวัตรเดช พี่หมวดนายครับ นี่พี่บัวสดท่านกฤษณะพี่มนัสครับ ทีมงาน เดี๋ยวมาดูยกที่4ครับ
คู่ต่อไปก็เตรียมมังกรนะครับ เพื่อความต่อเนื่องเราเหลือคู่มวยอีก5คู่
ที่4ครับ
มวย
คู่นี้ไปกลับที่ 60,000 นะแดงนี่ก็คือ
น้องครับก็จะเป็นต้นกล้ามวยไทย
น้องฟีล์มเกียรติทอฝันน้ำเงินชมพู่เกียรติหมู่4ครับ
ให้ลูกหลานของเราได้มีโอกาสฝึกฝนคือ
15 ปีทั้งคู่ครับ เอา ตามต่อยกที่4 60,000 ครับ
มวยวิทยายุทธศิลปะมวยไทย ฝึกกันมาเป็นประเภทมืออาชีพครับยกที่4ครับแข้งขวาจากน้องทีมครับ เตะขวาแล้วก็เตะตั้งเข่าขวา ทีบซ้ายทีบ ขวาจากน้องทีมครับแต่แล้วก็
ภาพมันฟ้องเองครับ สนุกขนาดไหนให้ภาพมันฟ้องครับมวยหญิงคู่นี้ครับ
ยังเตะโตเลยครับเตะแล้วก็ตั้งขา
โอ้เป็นประเภทครบเครื่องครับ ทะเลาะใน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 
อยากที่จะสู้เข่าครับแต่ลุกนาทีนาทีจังหวะครับทีมงานของเพชรชมพู่
ยกที่4ครับ
นะครับ น้องทีม จังหวะนี้มีแข้งสกัดจากน้อง
ต้องยอมรับขวาของน้องฟีล์มที่ทำงานตลอดครับก็จะถึงตัวนี่โดนก่อนเลยครับทางชมพู่ครับ
อย่ามองเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจชมพู่ครับ
แม่ต้องยอมรับว่าก่อนที่จะไปถึงตัวน้องฟีล์มนี่
สุดยอดนะครับแม้ว่าจะเป็นประเภทมวยหญิงครับ
ต้องลงทุนก่อนครับทางชมพู่ครับ
ความใจหัวใจของไทยทั้งคู่ครับ
ยกที่ 4 ครับ แดงน้องฟีล์มน้ำเงินนี่ชมพู่ครับ ดูครับดักด้วยขวาครับเข่าครับ
ยกชมพู่พยายามจะเดินเข้า
เป็นเข่าโยนนะนี่ครับแทงขวาอีกแล้วขวาอีกแล้วครับ โอ้จึง
นี่ครับมาจังหวะนี้แล้วก็เสียบขวาครับเป็นลูกแทงยาวๆจาก
โอ้แก
น้องฟิล์ม
โอ้ยดูครับท้อไหม แบบนี้ท้อไหมครับชมพู่ครับ
และชมพู่เกียรติหมู่สี่น้ำเงิน น้องฟิล์มแม่จังหวะนี้ ยกที่สี่ครับยกที่สี่
มากยกเนี่ยดูเหนื่อยดูล้าเลยครับทาง ชมพู่นะครับ
จบยกที่สี่ครับ
ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับ ก็ให้กำลังใจครับ ทีมงาน นี่ไป หาคู่มวยดีๆ ให้ FC ได้ดูนะครับ นี่ก็อย่าลืมนะครับผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณ PAKYOK 458 ครับพักยก แอดนำหน้าแอดไซน์นะครับ PAKYOK 458 แล้วก็ต้องขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างครับดีจริงไม่ได้โม้ครับ ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชน ขอบคุณคลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์ ขอบคุณบริษัททรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตจำกัดโดยเสี่ยสุวิทย์มะนาวค่ายมวยทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ต ขอบคุณสจโอเล่ยโสธรเฉลิมพลสิทธิแสงแหมกขวัญใจ พี่น้องชาวยโสธรนะครับสจเฉลิมพลสิทธิแสงโอเล่ยโสธรแล้วก็ขอบคุณรัตนบริการทีมงานน้องพาวแลมโบ้ขอบคุณสวนจิตประชาสุวัฒน์ปัญญาพร้อมด้วยวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาดูมือตู้เชียวมือตู้ฝากมือ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ทีมแดงน้ำเงินและชมพู่
รุดเจ็ดสีครับ เหลือยกเดียวครับ คู่นี้สู้กันที่ 60,000 ครับแดงน้องฟีล์มเกียรติทอฝัน สาวสวยวัย 15 ปีจากอำเภอน้ำยืนนะครับส่วนน้ำเงินชมพู่เกียรติหมู่ 4ครับนี่ 15 ปีจากสำโรงทาบสุรินทร์ครับ ยกสุดท้ายครับจารย์ชัยวิวัฒน์วานิพัฒน์ส่งสัญญาณบอกว่ายกสุดท้ายครับ
ทำหน้าที่ในยกสุดท้ายครับ
เกมนี้แกเดินตั้งแต่ยกแรกยกสุดท้ายก็ยังเดินครับทางน้องชมพู่ครับ
มวยหญิงเหลือคู่หนึ่งนะครับ บ้านคำ กับเพชร
ต้องให้รางวัลความพยายามเลยครับ
บ้านไฟกับฟ้าทลายโจรนะครับต่อจากคู่ของมวยชายนะครับลูกฤทธิ์กับพิชิตชัยกำลังจะเดิน มวยคู่หนึ่ง
สุดท้ายครับ เอาได้มาแข้งหนึ่งครับ แกได้แข้งเดียวครับแต่ว่าก็มีโต้ตลอดครับทาง
สุดท้าย
น้องฟิล์มนี่แกประเภทฝีมือตั้งรับจับทางนะครับ ยกสุดท้ายครับ
อาจจะไปเปรียบเลยนะครับ
ดูน้องฟิล์มแก ชกง่ายครับ ดูชกง่ายเลยครับ มีโอกาสน่าจะ เจอแพนเค้กสักไฟไหมถ้าฟอร์มดีอย่างนี้นะครับทางด้านของน้องฟิล์มอ่ะจบแล้วครับ
จบยกสุดท้ายนะครับ รอผลคะแนนอย่างเป็นทางการครับ
อาจารย์ชัยวิวัฒน์วาริพัฒน์รวบรวมคะแนนด้านล่างทั้ง3ท่านนะครับ นี่ครับอบต.สมานนากูลครับมาผู้ค่ายเกียรติทอฝันครับวันนี้มาเอง
รอคะแนนแล้วก็
แล้วก็ชูไปที่น้องฟิล์มเกียรติทอฝันครับ
ดู ที่น้องฟิล์มครับ
มุมแดงนะครับมุมแดงนะครับ
ฝ่ายชนะเมื่อนาทีเคารพนายกครับ
เราก็คงจะลาไปด้วยบรรยากาศตรงนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามด้วยนะครับลาแล้วครับลาแล้วครับสวัสดีครับ